สวัสดีครับ ผมปอนสรายุทธจาก Extra Home นะครับ บริษัทรับสร้างบ้านออกแบบบ้านพร้อมยื่นขออนุญาตก่อสร้างทั่วภาคเหนือ วันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำเทคนิคและวิธีคัดสรรผู้รับเหมาในการสร้างบ้าน ก็จะแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อหลักๆนะครับ 1. ดูที่ประสบการณ์ 2. ดูที่ทีมงาน 3. ดูที่ราคานะครับ แล้วก็ 4 ดูที่ผลงานที่ผ่านมา ผมก็จะมาแยกย่อยให้ทุกท่านเนี่ยรู้หลักๆเลยในการคัดสรรผู้รับเหมานะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่อยากมีบ้านเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ในการคัดสรรผู้รับเหมาเนี่ยมันก็จะมี 4 ปัจจัยหลักในการคัดสรร อย่างเช่น เจ้าของบ้านทั่วไปเนี่ยหรือคนที่จะสร้างบ้านทั่วไปนะครับใช้วิธีคัดสรรผู้รับเหมามา แล้วก็เลือกเจ้าที่ถูกที่สุดทำให้เกิดปัญหาตามมานะครับ ซึ่งราคาที่เสนอไม่มี BOQ ทำให้งานไม่ตรงสเปค ทิ้งงานหนีงานนะครับเชื่อว่าเจ้าของบ้านหลายท่านเนี่ยพบกับปัญหาพวกเนี้ยบ่อย วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีอย่างละเอียดเลยในการคัดสรรผู้รับเหมา ให้ทุกท่านเนี่ยที่อยากมีบ้านเนี่ยได้ผู้รับเหมาที่ดี ได้งานที่ดี ได้วัสดุตรงตามสเปค ตรงตาม BOQ นะครับสร้างบ้านอย่างมีความสุข แล้วก็ได้วัสดุถูกต้องไม่โดนโกงนะครับ หัวข้อที่1นะครับการคัดสรรจากประสบการณ์นะครับจากประสบการณ์เนี่ยว่าผู้รับเหมาหรือบริษัทเนี่ยเปิดทำการมากี่ปีแล้ว มีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะครับในการที่จะคัดสรรเข้ามาทำการก่อสร้างบ้านให้เรา ในการก่อสร้างบ้านที่ผ่านมามีอายุงานกี่ปีในการสร้างบ้านทั้งหมดมานะครับมีความน่าเชื่อถือมีเพจมีหน้าแฟนเพจมีเว็บไซต์ มีเจ้าของบ้านการันตีให้นะครับและให้เน้นเป็นผู้รับเหมาที่รับสร้างบ้านโดยตรงนะครับอย่าเอาผู้รับเหมาที่ทำโครงการหรือบ้านจัดสรรอะไรพวกนี้มา เพราะว่าในการทำโครงการบ้านจัดสรรเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แต่การทำงานบ้านจัดสรรเนี่ยจะเป็นงานเร็วเนี่ยทำให้งานเนี่ยไม่ค่อยละเอียด ให้เป็นผู้รับเหมาที่รับสร้างบ้านโดยตรง หรือบริษัทรับสร้างบ้านโดยตรงเนี่ยจะมีความปราณีตในการทำงานมากกว่านะครับในการทำงานสร้างบ้านผู้รับเหมาหรือบริษัทรับสร้างบ้านโดยตรงเนี่ยจะมีขั้นตอนที่ละเอียดกว่านะครับในการสร้างบ้านแต่ละหลังเนี่ยทุกท่านก็จะมั่นใจได้เลยว่าบ้านที่ได้ทุกหลังเนี่ยจะละเอียดและปราณีต หัวข้อที่2นะครับดูที่ทีมงานว่าผู้รับเหมาหรือบริษัทนั้นมีทีมงานเฉพาะทางหรือไม่นะครับทีมงานเฉพาะทางเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ทีมงานชุดช่างฝ้าเพดาน ทีมงานชุดช่างหลังคาชุดเสาเข็มตอหม้อนะครับช่างหนึ่งชุดเนี่ยไม่สามารถทำงานทุกอย่างให้ออกมาละเอียดหรือปราณีตได้นะครับอาจจะมีช่างที่สามารถทำงานได้ทุกอย่างในการสร้างบ้านทั้งหลังได้ แต่งานจะสู้ช่างเฉพาะทางไม่ได้ในความปราณีตความสวยงาม ให้แยกช่างออกเป็นแต่ละประเภทนะครับอย่างเช่นเราให้ช่างหลังคาเนี่ยไปปูกระเบื้อง มันก็ไม่สวยเท่าช่างกระเบื้องนะครับช่างที่เขาปูกระเบื้องเนี่ยเขาก็จะปูแต่กระเบื้องเขาจะรับแต่งานกระเบื้องเลยงานจะค่อนข้างออกมาปานีตและก็สวยงามเขาจะมีเทคนิคต่างๆของแต่ละช่างอย่างเช่นช่างกระเบื้องเขาก็จะมีวิธีปูแบบกิ๊บล็อกนะครับช่างฝ้าเพดานเขาก็จะมีตัววัดระดับในการขัดฝ้าให้มันเรียบซึ่งบ้านเนี่ยเป็นการลงทุนที่มูลค่าสูงเราต้องคัดสรรช่างหรือว่าส่วนเนี่ยให้ปานีตทุกงานนะครับถ้าเกิดเราเน้นที่ราคาถูกเนี่ยบ้านของเราก็อาจจะได้วัสดุหรืองานที่ไม่ดีเนี่ยก็จะซ่อมตลอดทั้งปีนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเครียดหรือว่าจิตตกไปในการสร้างบ้านเพราะว่าเราจ่ายเงินที่มันเป็นเงินก้อนมูลค่าเยอะนะครับ หัวข้อที่3นะครับให้ดูที่ราคาทุกท่านเนี่ยหรือว่าลูกค้าหลายคนเนี่ยทักผมมาในเพจเนี่ยเยอะมากว่าสร้างบ้านราคาเท่าไหร่สร้างบ้านตารางเมตรเท่าไหร่ซึ่งจริงๆเนี่ยผมไม่อยากให้มองที่ราคาต่อตารางเมตรนะครับอยากจะให้ในการสร้างบ้านทุกครั้งเนี่ยดูจาก BOQ เป็นหลักเทียบราคาทุกเจ้าจาก BOQ เป็นหลักซึ่งก็จะมีเจ้าที่ทำฟรีนะครับเจ้าที่คิดเงินค่า BOQ แต่เราเสียเงินค่า BOQ เนี่ยนะครับแต่เราจะได้ข้อมูลของบ้านเนี่ยครบเลยถามจากกับบริษัทมาตารางเมตรเท่าไหร่บริษัทตีไปตารางเมตรละ 12,000 13,000 แต่มี ที่เป็นช่างทั่วไปเนี่ยเขาเสนอมาตารางเมตรละ 11,000 11,000 นะครับก็ไปเลือกที่ 11,000 ซึ่งไม่ได้เห็นรายละเอียดข้างในเลยบ้านเราว่าวัสดุที่เราจะได้เนี่ยได้จากอะไรนะครับลูกค้าส่วนมากเนี่ยเขาจะไปมองที่ราคาต่อตารางเมตรเป็นหลักซึ่งตรงเนี้ยผมไม่แนะนำนะครับผมอยากจะให้มองที่รายการ BOQ มากกว่าเนาะว่าวัสดุที่ได้เนี่ยเทียบกันกับราคา BOQ เลยว่า3เจ้าเนี่ยให้เสนอมาเป็น BOQ ทั้ง3เจ้าเลยตีเป็นราคาที่ต้องจ่ายเนี่ยผมก็ไม่เกิน 10,000 บาท3เจ้าหรือ 10,000 บาทนิดๆนะครับในการเทียบเลยว่าวัสดุที่แต่ละบริษัทหรือแต่ละผู้รับเหมาให้เนี่ยวัสดุของใครดีกว่าใครหรือว่าหลังไหนทำราคาได้ถูกกว่ากันนะครับแต่ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับราคาต่อตารางเมตรเนี่ยซึ่งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะได้อะไรมาใส่ในบ้านของเราเช่นเขาเสนอมา 11,000 อลูมิเนียมแบบบางมาใส่ชุดประตูหน้าต่างให้เราใช่ไหมครับแต่ว่าใน BOQ เนี่ยมันจะระบุทั้งความหนาของอลูมิเนียมทั้งสีทั้งกระจกความหนากระจกนะครับชนิดกระจกทุกอย่างรายละเอียดของบ้านทุกอย่างตั้งแต่ฐานรากจนถึงหลังคานะครับว่าคุณจะได้วัสดุอะไรใช้วัสดุเท่าไหร่พื้นที่การทำงานเท่าไหร่ก็อยากจะแนะนำให้ใช้ BOQ เป็นหลักเนาะในกรณีที่ ช่างทั่วไปเนี่ยหรือบริษัททั่วไปบอกผมทำ 9,000 ต่อตารางเมตรครับ 1,000 ต่อตารางเมตรครับที่ถามผมเข้ามาว่าอีกช่างหนึ่งทำแค่ตารางเมตรละ 9,000 อีกช่างหนึ่งทำแค่ตารางเมตรละ 10,000 ในราคาต่อตารางเมตร 9,000 หรือ 10,000 เนี่ยผมมองว่าซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับในการที่จะได้วัสดุที่มันเป็นวัสดุเกรด SCG หรือว่าเกรดที่มันดีขึ้นมานะครับอาจจะมีช่างทำได้ช่างแถวบ้านนะครับมาตรฐานในการก่อสร้างนี่ผมรับประกันเลยว่าไม่มีแน่นอนเพราะว่าราคา 10,000 ต่อตารางเมตรเนี่ยถอดราคาออกมาเนี่ยแทบจะไม่มีกำไรเลยนะครับสำหรับใครที่รับได้ก็ทางเจ้าของบ้านเนี่ยควรจะต้องตระหนักแล้วว่าคุณจะได้บ้านหรือเปล่าคุณจะได้บ้านตามที่คุณต้องการหรือเปล่าช่างจะหนีงานหรือเปล่านะครับตรงเนี้ยก็อยากจะให้ลูกค้าชั่งใจนิดนึงเนาะในการเสนอราคาเนี่ยซึ่งถูกและดีเนี่ยไม่มีแน่นอนครับเหมือนกับเราซื้อรถยนต์ในราคา 500,000 กับราคา 1 ล้านนะครับคุณภาพก็ต่างกันอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดช่างไหนที่เสนอมาอ่ะหลังนี้ทำ2 ล้านแต่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยเนี่ยผมแนะนำให้ตัดออกไปเลยนะครับเป็นมีโอกาสสูงมากที่จะโดนโกงนะครับหรือจะไม่ได้บ้านนะครับ ข้อที่4นะครับอันนี้ข้อนี้สำคัญมากก็คือดูจากผลงานที่ผ่านมาครับอย่างน้อย 3-5 ปีกำลังดีนะครับ 3-5 ปีเนี่ยเราก็ถามจากผู้รับเหมาหรือว่าบริษัทว่าคุณมีผลงานที่ผ่านมาไหมอย่างเช่นเจ้าหนึ่งส่งรูปมาเยอะมากเลยแต่เราอย่าเพิ่งเชื่อนะครับให้เราขอนัดเข้าไปดูตัวบ้านจริงที่สร้างเสร็จให้กับเจ้าของบ้านการันตีไปเลยว่าบริษัทนี้หรือว่าผู้รับเหมาคนนี้เป็นคนสร้างจริงๆไหมขอดูสัก 3-4 งานให้เจ้าของบ้านที่เขาเคยใช้บริการเนี่ยหรือเคยสร้างด้วยเนี่ยมาการันตีให้ว่าเป็นบริษัทนี้สร้างจริงๆเป็นคนคนนี้สร้างจริงๆนะครับคือความน่าเชื่อถือที่ว่าเราจะไม่โดนทิ้งงานแน่นอนนะครับแต่สำหรับคนที่มีรูปเยอะเนี่ยรูปภาพเนี่ยสามารถหาจากไหนก็ได้สวยๆมากมายนะครับผมมองว่าในการโชว์ผลงานเป็นรูปภาพเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะครับเราอย่าดูแต่รูปที่มันสวยนะครับให้เราหาข้อมูลด้วยว่าสร้างจริงหรือเปล่าพอเราได้ครบตาม4หัวข้อเนี่ยเราก็เริ่มมาเริ่มคัดผู้รับเหมาอีกทีหนึ่งนะครับว่าช่างนี้โอเคเข้าเกณฑ์หลัก4ข้อช่างนี้ได้แค่2ข้อก็ตัดออกไปหาเจ้าใหม่มาเสนอพอเราได้สัก 3-4 เจ้าเนี่ยเราถูกใจเจ้าไหนผลงานของเจ้าไหนเนี่ยเราก็ไปค่อยไปคุยต่อรองราคากับเขาอีกทีหนึ่งอาจจะลดให้ได้บ้างหรืออะไรก็ตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องของการต่อรองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็จะสามารถเริ่มสร้างบ้านได้อย่างสบายใจนะครับถ้าทำตาม4หัวข้อหลักที่ผมแนะนำไปนะครับ สำหรับ 4 หัวข้อหลักๆที่พูดไปนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาเจาะลึกให้นะครับว่าทำไมเราถึงต้องมี BOQ หรือเจ้า Bill of Quantity นะครับหรือรายการประมาณราคานะครับว่ามันสำคัญยังไงสำหรับวันนี้ผมก็จะให้ความรู้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ความรู้เรื่องการสร้างบ้านให้กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาอธิบายเรื่อง BOQ สำหรับวันนี้ผมปอนสรายุทธจาก Extra Home บริษัทรับสร้างบ้านรับออกแบบบ้านพร้อมยื่นขออนุญาตก่อสร้างทั่วภาคเหนือขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ